อาตมาเชื่อได้เลยว่าพ่อแม่โยมต้องรักโยมอยู่แล้วทุกคน ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่รักลูกหรอก แต่คำพูดของพ่อแม่บางครั้งอาจจะพูด ตำหนิเราบ้างทำให้เราเกิดความโศกเศร้าเสียใจ ถ้าพ่อแม่พูดอะไรพ่อแม่ด่าเบื่อพ่อแม่ให้พร คิดอย่างนี้เลยโยม ตั้งสติว่าถ้าเกิดพ่อแม่ด่าเราตำหนิเราถือว่าพ่อแม่ให้พรเรา ขอบคุณเงี่ยหูฟังแล้วปรับตัวนะตามสภาพตรงนั้น เราต้องทำใจของเราก่อน ไม่มีใครให้กำลังใจโยมได้หรอก เพราะว่าความต้องการของใจตนเอง ใจตัวเองยังทำไม่ได้เลย กราบนมัสการท่านพระอาจารย์ โยมจากรบกวนให้พระอาจารย์ช่วยเทศสั่งสอน อบรม ไปถึง โยมพ่อโยมแม่ของโยมที่บ้านด้วย ลูกสาวด้วย อยากได้กำลังใจ ทำไมพวกเขาไม่ ไม่สอนลูกโยมให้มีความรับผิดชอบ คิดดีต่อสังคมต่อ คำสอนของโยมที่สั่งสอนลูกไปนะ เหมือนว่าโยมเสียใจว่าทำไม พอพูดกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็ไม่ให้กำลังใจ เราต้องการกำลังใจจากพ่อแม่ แต่พ่อแม่ไม่ให้กำลังใจเราเนี่ย เราก็จะมีความทุกข์ ความกังวล โศกเศร้าเสียใจว่า สิ่งที่ โยมต้องการนะโยมทำดีมาตลอดเป็นลูกที่ดีสำหรับพ่อแม่ แค่เพียงต้องการกำลังใจมาชโลมจิตใจ ให้กำลังใจโยมสักหน่อยได้ไหม โทรไปคุยกับพ่อแม่ทีไรก็โดนพ่อแม่ พูดกระแนะกระแหนว่าเราให้ตังลูกน้อยเกินไป ให้ตังพ่อแม่น้อยเกินไป ทั้งที่เรามีความลำบากมาก โยมจะทำอย่างไรนะ อันนี้เป็นปัญหาของชาวโลกเลย เพราะว่า ความเข้าใจสื่อสื่อสารถึงกัน อาจจะไม่ทั่วถึง บางทีเรามีความน้อยเนื้อต่ำใจอยู่แล้ว พูดจาอะไรไปด้วยด้วยขาดสติยับยั้ง หรือว่าด้วยมีอารมณ์โกรธ อารมณ์น้อยใจพ่อแม่ อาตมาเชื่อได้เลยว่าพ่อแม่โยมต้องรักโยมอยู่แล้วทุกคน ไม่มีพ่อแม่คนไหนที่ไม่รักลูกหรอก แต่คำพูดของพ่อแม่บางครั้งอาจจะพูด ตำหนิเราบ้าง ทำให้เราเกิดความโศกเศร้าเสียใจ เราต้องการกำลังใจจากพ่อแม่นะ เช่นโยมสอนลูก แต่ว่าลูกเนี่ย ไปโดนให้ท้ายจากตากับยาย ซึ่งรักหลานมาก ทำให้หลานนั้นเป็นคนเสียคน บอกว่าใช้เงินเติม ใช้เงินโดยที่สุรุ่ยสุร่ายโดยไม่จำเป็น เราก็ กำหนดกฎเกณฑ์ว่าเราจะส่งเงินให้ลูกเท่านี้ ถ้าเขาอยากได้มากกว่านี้เขาต้องเห็นค่าของคุณค่าของเงิน ให้เขาทำงานทำมาหากินต่อไป เราเลี้ยงลูกโยม โยมไม่ได้เลี้ยงได้เฉพาะ ใจ เฉพาะเราเลี้ยงได้เฉพาะตัวอย่างเดียวใจโยมเลี้ยงไม่ได้หรอก ความคิดเห็นของเขาก็เป็นตัวของเขาเอง เช่น โยมพ่อโยมแม่โยมก็มีความคิดเห็นอีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นวิบากกรรมแห่งความรักนะ บางโยมบอกว่าคิดว่าแต่งงานแล้วจะมีความสุข แต่งงานแล้วก็จะมีแต่ความทุกข์บ้างนะ สุขมันน้อยเหลือเกิน ทำอย่างไรแต่ว่าเลิกแต่งงานไปแล้ว มันเลิกไม่ได้โยม ฉะนั้นก็ ต้องการกำลังใจจากพ่อแม่โทรไปก็โดนดุบ้าง โดนว่าบ้าง เราก็เกิดเป็นความทุกข์ที่มันกระหน่ำเข้ามา ต่อไปจะเป็นโรคซึมเศร้า เครียดนะ กังวล ทำให้เรานั้นเกิดความภวัก ภวักพะวง ฉะนั้นโยม ต้องการกำลังใจจากตัวเองดีกว่านะพ่อแม่เป็นผู้บังเกิดเกล้าเรามีโอกาสก็โทรไปคุยกับท่าน ให้กำลังใจส่งปัจจัยดูแลท่านถ้าเกิดเราทำได้ ถ้าพ่อแม่พูดอะไรพ่อแม่ด่าเบื่อพ่อแม่ให้พร คิดอย่างนี้เลยโยม ตั้งสติแล้วถ้าเกิดพ่อแม่ด่าเราตำหนิเราถือว่าพ่อแม่ให้พรเราขอบคุณเงี่ยหูฟังแล้วก็ปรับตัวปรับตัวนะตามสภาพตรงนั้น เราต้องทำใจของเราก่อนไม่มีใครให้กำลังใจโยมได้หรอกเพราะว่าความต้องการของใจตนเองใจตัวเองยังทำไม่ได้เลย บางวันคิดดีบางวันคิดไม่ดีก็ตามไม่ทันดังนั้น เราต้องให้กำลังใจสำหรับตัวเองจะดีกว่าเพื่อการพัฒนาใจของตนเอง พ่อแม่เรารักท่านมากนะต่อไปท่านก็ต้องจากเราไปลูกเรารักเขามากเดี๋ยวเราก็ต้องจากลูกไปเนี่ยต่างคนต่างเกิดต่างแก่ต่างเจ็บต่างตายอยู่แล้ว เอาใจมาไว้กับลูกเนี่ยเราจะทุกข์ตลอดชาติ เอาใจไว้กับสามีก็ทุกข์ตลอดไปเช่นเดียวกันเพราะว่าเป็นบุคคลมันไม่เที่ยงนะ เอาใจไว้กับตัวเองเราจะไม่ทุกข์เลย นะไม่ใช่ว่าโยมไม่ได้รักลูกไม่รักสามีรักเมตตาและสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันเท่าที่เราทำได้ ใช้ปัญญาเราไม่ได้ใช้อารมณ์ดังนั้นก็พัฒนาใจของเราได้แล้วโยม เราร้องไห้แล้วก็ร้องไห้อีกทุกข์แล้วก็ทุกข์อีกทั้งที่พ่อแม่ปรารถนาดีพูดดีกับเราแต่เรามีความมีอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจอยู่แล้วพ่อพูดอะไรก็ผิดหมด แม่พูดอะไรก็ผิดหมดดังนั้นให้เราเข้าใจพ่อแม่เข้าใจลูก มันเกิดมาเกิดมาคนละช่วงระยะเวลา ลูกเราก็มีความคิดแบบนั้นแบบลูกลูกเรา เราก็มีความคิดไม่เหมือนกับพ่อแม่เราซึ่งมันไม่ตรงกันเรียกว่า เป็นวิบากกรรมหรือว่าต้องชดใช้ไปต้องปรับปรับใจของเราให้เข้ากับพ่อแม่ ให้เข้ากับลูกให้ได้สร้างกำลังใจให้กับตนเองให้เกิดขึ้นต่อไปเราจะไม่ทุกข์นะโยมเพราะว่า โยมจะให้ลูกมาฟังธรรมลูกไม่เคยเข้าวัดเลยยากพ่อแม่ไม่เคย มาทำบุญสุนทานเข้าวัดฟังธรรมเนี่ยก็พูดยาก โยมอยากให้พ่อแม่เข้าวัดฟังธรรมแต่ว่า มันเป็นไปได้ยากเพราะท่านไม่เคยเข้าเลยนะเข้าไปทำประเพณีไปดื่มเล่นเต้นกินรำ บางคนก็เป็นประเพณีแบบนั้นก็ชอบชอบประเพณีท้องถิ่นนั้นๆ ต้องทำใจโยมนะ